เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้เป็นมิตซูครับมิตซูบิชิปี08เครื่องเกียร์ดีครับสียังสวย ล้อแม็กสวยๆยางดอกดีใช้ได้อีกยาว กับราคาเพียง 39,000 บาทนั่นเองราคานี้ต่อรองได้ด้วยครับรถขับใช้งานได้ปกติ ภายนอกสวยงามภายในสะอาดแอร์เย็นเจี๊ยบ ช่วงล่างมีดังบ้างนะครับ เกียร์ออโต้เข้านิ่มครับปกติ พร้อมวิ่งทางไกลได้เลย ล้อญี่ปุ่นแท้ระบบไฟฟ้าทั้งคันมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ สวยๆครับราคามอไซค์ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่นครนายก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย มีติก็คือภาษีขาดเกินนะครับต้องจดใหม่ก็ไปจดพร้อมกับตอนโอนได้ใช้เอกสารชุดเดียวกับชุดโอนเลยครับ นอกนั้นก็ครบๆนะครับมีกล้องถอยภายในเบาะสภาพดี เบาะหนังครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ